สวัสดีครับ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 พ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับสู่ช่องของพ่อสว่างแดนดินครับพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับทุกกำลังใจที่มอบให้ขอโทษขออภัยครับ ไหว้มือเดียว มือหนึ่งจับโทรศัพท์พี่น้องจับกล้องนี่แหละครับถ่ายคลิปไปพี่น้องเบิ้ง ขอบคุณครับทุกกำลังใจเด้อ ก็ให้ก้ามพ่อสว่างแดนดินมาโดยตลอด พารีวิวสามล้อมือพี่น้องเบิ้งสามล้อ และเงินสดสี่แสนห้า แต่ว่าเพิ่นแต่งเพิ่นว่าเบิดประมาณสองแสนครับ ภายในคลิปนี้แหละพี่น้องเบิ่งว่าเพิ่นแต่งอีหยังเนี่ยครับพี่น้องโอ้แต่งสองแสนนี่ ถือว่าคักอีหลีนะครับ ย่อม ย่อมเด็กน้อยคนนี้สร้างอยู่จัดจ้านย่านบรรทัดทองพี่น้อง ไปครับล่องไปเบิ่งน้ำกัน นั่งไปเบิ่งน้ำกันพร้อม แล้วก็ ไปเบิ่งภายในตัวรถว่ามีหยังแน่คือยังแต่งหลายปานนั้นพี่น้อง ไปพี่น้อง ไปเบิ่งน้ำกันครับอัมพรสว่างแดนดิน ตุ๊กตุ๊กซิ่งจัดจ้านย่านบรรทัดทองไปครับ ไปพี่น้อง สามล้อซิ่งเมื่อนี่ ยาวไปยาวไป มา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  เอ้ยพี่น้อง นั่งรถคันละหกแสนครับพี่น้อง <coughs> รถสี่แสนหกแต่งไปอีกสอง สายว่างสายว่างเบ้อพี่น้อง ขอท่าขอท่า โอ้ยหุ่นฟังเสียงทอนะพี่น้องเอ้ยหุ่น เอ้ยได้นั่งรถคันละหกแสนพี่น้อง <coughs> แจ๋วแจ๋วแจ๋วโอ้โห สุดยอดเลยครับพี่น้อง เอาจอไว้นี่บอก โอ้ก็หนุ่มก็นิ่มดีแต่พี่น้องเอ้ย สามล้อสิ่งไปเอ้ย แจ๋วแจ๋วแจ๋ว เขาท่าเขาท่า เจ้าของบ่อยู่ครับเอารถมาล่องเล่นพี่น้อง เจ้าของคนบ่อยู่ ไปรถเดี๋ยวหน้าถ่ายคลิประยะน้ำก้นดอก มองจอดเพื่อนพี่น้อง คันนี้ ราคาอยู่สี่แสนสี่แสนหก เพิ่นแต่งเบิดสองแสนพี่น้องโอ้ยจักไม่ยังตัวยังเนี่ย จัดจ้านยันมาทัดท่องกับคันนี้แหละครับพี่น้องเอ้ย ท่อกับท่อสูตร จัดจ้านย่านมาทัดทองเพิ่นว่า พาพี่น้องเบิ่ง รอบๆครับ เปิดแต่งอีหยังแน่ ท่อกับท่อสูตรอันนี้พี่น้องเอ้ยพี่ อันนี้เพิ่นเปลี่ยนใหม่เด้อครับเนี่ยพี่น้องเนี่ย ธรรมดาจะเป็นเหล็ก เหล็กเพิ่นมาใส่สแตนเลสครับ ธรรมดาจะเป็นเหล็กเด้อพี่น้อง เล่านี่เครื่องเสียงก็ติดเองครับเนี่ยเพิ่นว่าสามหมื่นว่าซั่นคันนี้ ใส่แม็ก โอ้ยแฮกมีหัวพร้อมพี่น้อง นี่ก็สิหลายบาทอยู่เด้ครับนี่ ท่อสูตรพี่น้อง ติดแก๊สติดแก๊ส แต่นี่ก็แพงเด้พี่น้อง มีลำโพงพร้อมโอ้ยพูด กลางคืนที่เพิ่นเปิดไฟนี่โอ้ยเขาทาเด้พี่น้อง ต้องบรรทัดทองก็ต้องเขาแล้วว่าต่อไป อยากมีก็ต้องสร้างไม่ใช่อ้างว่าจน เบิ่งบรรยากาศไกลๆครับพี่น้อง เบิ่งไกลๆครับ เทอร์โบพร้อมครับพี่น้อง โอ้พุ่น มีปี ปีสองโตพี่น้อง มีซับกลางแหลม เบส ว้าพี่น้อง ผู้ว่าแล่นได้ร้อยสี่ร้อยห้าวันนี้พี่น้องคนบ้านนี่ สุดจัดสุดจัด เบิ่งทะเบียนไว้ด้วยครับพี่น้องหนึ่งหนึ่งสามสี่ช่างอิ๋วอิ๋วสว่างเอิ้นเพิ่นได้ครับพี่น้องแถวบรรทัดทองแถวจุฬาครับบ่นี่มันก็ใส่เลดเบิดพี่น้องใส่เลดใส่แหนบโชคอัพอีกพี่น้องมาแต่งได้คักได้สร้างอยู่นี่ฮะผู้ใดสิว่าบ้าก็บ้าครับบ้าเพราะใจรักคลิปที่เราเบิ่งบ่จุใจพี่น้องเทอร์โบนี่ก็หลายพันอยู่ครับพี่น้องแต่งไปแต่งมาครับมันก็เลยหลายหลักสองแสนคือยังสั่งอยู่เพิ่นว่าล่ะครับพี่น้องจุใจเบิ่งเต็มๆต้องเบิ่งกลางคืนพี่น้องจังสิงามเพิ่นเปิดไฟเพิ่นเปิดไฟต้องเบิ่งกลางคืนจังสิงามคนมันมักเนาะพี่น้องเนาะไอ้จังได้สองแสนก็ย่อมจะย่อมแต่งมันแพงน้ำเหลียดนี่แหละพี่น้องนี่นี่ละอุปกรณ์เนี่ยตัวรถเนี่ยสี่แสนห้าสี่แสนหกนี่แหละครับเหลียดแพงพวกมีเดียมมันสิแหละพี่น้องสแตนเลสนี่ก็เลสนี่ก็เลสพี่น้องเลสขอบคุณหลายๆเด้อครับพี่น้องพารีวิวสามล้อสิ่งครับย่านบรรทัดทองมือนี่ขออนุญาตลงคลิปด้วยครับพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ